เป็นเมตาที่คนเล่นกาก
เฮ้ย
ไม่มีโปรโมแล้วเว้ย
ซื้อมาแล้วเหรอเท่าไหร่วะ
เออ สองร้อย ถูกดีซื้อแม่งเลย
ตอนแรกแม่งขายสี่ห้าร้อยกูจะลอง แบบ กินข้าวได้เลยทีเดียว
แต่จริงๆในพรีเมียมอ่ะตัวอีกตัวหนึ่งเก่งกว่า
ใช่ไหม
เออแม่งไอ้นั่นได้ แต่ในวีนี่เก่งกว่า แต่ใส่มาเอาเท่ผมผมมีแล้วครับ
เอา ใส่วางไหมวะ ไอตัวโซบะจั่วก็ไม่มีเลย ใช่ไหม
ที่ไงตัวนี้ก็แทนได้นะเดี๋ยวให้ดูตัวเย็นหนึ่ง
อืม มันจั่วไงจั่วเหมือนกัน
จั่วเหมือนกันไงเนี่ยเข้าโซ่ อ่ะเรื่องไว้ตามคนไม่หมด
เปิดก่อนเลย เก็บสาม แย่
เรียบร้อย โอ้โหเฮ้ยสิบเก้า
ยี่สิบดิ
สองไป
ดู ดูกันเลย
เอาเลย
จั่ว ตัวหนึ่ง จบ
ดอง ไหลจั่ว ควิกฮิว
โอเค
สกิลเปิดห้า
แล้วใบนั้น <laughs> ใบนั้นคืออะไร
มันเปลวมันเปลว
อ๋อ ทิ้งไปเลย
เฮ้ยโหตัวโหด
ทิ้งไปนี่ครับ
ยิงแม่งเลย แปดพันแวนแก
เข้ามา
นี่ตัวเนี้ย
ไม่นะ จัว อะไร แล้วก็ตีสิบห้า
ทีเดียวปะ
ทีเดียว อาจจะไปสองขีด
เออเข้ามาเลย ทีโอเอ็น
จบเธอแล้ว
ดอ ไม่ยินหมื่นด้วยว่า
อืม แห่แห่บูท
ไลท์
ซุยโต๊ะ
บูทสิบหกแวนแก อยากให้แดมครับผมไม่โลภ
เข้ามา
ไม่มี
จบยัง
จบแล้ว
จัว ไว้ไดไลเนอร์ ฟอร์ทู สกิลบาโซ เปิดเจ็ด หยิบ normal หนึ่งใบ
มันทำอะไรได้นะลืม
มันเป็นแกนหลอกเมื่อถูกบูโซบานลุก
ผมต้องถูกบูทด้วย
อืม
รับบูทนั่นเอง
ใช่ ดูโง่ไหมโง่ดี โง่อยู่แล้ว
เหมือนเกตสามมันเหลือเนาะที่มันเหลือหรอวะ
ไม่รู้จะใส่อะไรใส่มาก่อนนะ
สามคี
ใช่
เท่าไหร่นะ
สามสาม บวกสองหมื่น
ใช้ในตอนที่มีโอกาสใช้
เดี๋ยวไม่ได้ใช้แล้วเดี๋ยว
ไม่ใช้
เดี๋ยวตาย ขีพลัง ยู
โอ้โหเฮ้ยวันนี้โม้ยังวะ เฮ้ย
จบเลย
รอ
เมื่อกี้ห้าแดมเลย
ไลท์
ร้องเลย
เอ็กซิล ทู โจแก้หนึ่งใบ
ใบแดมไปแล้ว ถ้ามันทำได้นะ
สไลด์โด
อันติเมต
อืมตัวเดียว
ไม่ถึงนะมีสองใบ
ไม่เป็นไรเอาหมด
ไม่ได้จั่ว ผมไม่เนี่ย
โซบลัสไม่มีตัวที่ดีกว่านี้แล้วอะ
อันติเมตสไตล์มังกรไฟลังมา
ไม่ได้เอามาเออว่ะเออว่ะลืมมา
มังกรไฟล่างมาตัวนั้น ตัวนั้นกอง
ไม่เล่นดีกว่า
กระจอก
เล่นอยู่แล้วมันได้บวกหมื่นเฮ้ยแต่มันเสียมือ อืม
ไม่ได้
ไม่ได้
ตีไปเลย ไม่ไม่กด
โซบลัส
กลับไงจีแล้วก็กลับจี อ๋อสนามสองสนามสี่หลุมสี่มีสองอะไป
ไม่ได้จั่วไม่ได้ใบมือไม่ได้ทั้งนั้น
ซุยโต๊ะ ไหนเขาอ่านอย่างนี้ทำอะไรได้ ทีมอัศนีข้าง การต่อสู้ที่ยูนิตบูด ว่ายูนิตที่มีความสามารถอัศนีข้าง และยูนิตนั้นไม่ถูกเรียกจากความสามารถอ๋อ ไม่สามารถถูกยิงได้ตัวที่บูทเป็นอัศนีข้าง
ไม่มี ไม่ได้ใส่
เอามาเข้าโซ เวนควิด จวนหนึ่งนายแดม
แวนการ์ดสกิลใบมือหนึ่ง ตัวหนึ่ง
ทำ
โอ้โหไม่ได้
เท่าไหร่
ยี่สิบสอง
จีกาย
ต่อหน้าบวกหมื่น
โซบัสหนึ่ง ลบห้าพัน แล้วก็คาตาบัสหนึ่ง แวนบวกห้าพัน
ยาโซจัว แวนการ์ด ยี่สิบสองยี่สิบเก้า
เข้า
มาแล้วตัวเล่นคีแวนพลัง นี่
อือฮึ พลังแวน ไม่มี ยืนเป็นยืนสองหมื่น บวกห้าพันอย่างนี้ติดห้าพัน
ตีสกิลใบมือหนึ่ง ตัวหนึ่ง โดดหกหมื่น ยี่สิบสอง
จีกา
เอ๊ะ เมื่อกี้ทีแค่ใครวะไม่นี่ดิสามสองสามสอง
ไอ้นี่ ชิวบวกหมื่นเกินสามหมื่นถูกป่ะ แล้วก็ฮิวใบฮิว
เอาโซ
ออโต้ชาร์จ
เอาโซจัวหนึ่ง ไม่น่ามา แวนแก สามสิบแปด เอ้ยยี่สิบแปด
ยี่แปด อันนี้เท่าไหร่
ยี่สิบสี่
สามแปดสามแปดสามแปด อะไรนะสามแปด
ยี่สิบแปดยี่สิบแปด
ยี่แปด หมื่น หมื่นห้า
ตีสกิล โอบลัส
จั่ว ลาก
บายก่อนว่า
ไม่บายไม่ใช่บายด้วยเหรอ บายมืออ๋อ
บายแม่งเลย หมดอีกแล้วตัวหนึ่ง
อืมเลือก
ยี่สิบสี่
อ่ะ
จบเลย
เชิญจั่ว ฟอร์ทู อืม
ไป
ข้าง อยู่วันหนึ่ง เปิดเจ็ด มึงตีนี่
อืม
ตีเฉย ข้างดีกว่า แวนเลยก็ได้
อ้าวเฮ้ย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 แล้วแต่แล้วแต่ เปิดเจอตามสองใบแล้วบวกสามคีย์แล้วกูก็แตกอย่างเงี้ย
อืม อืม ดีวะ ดีละ กันปะ
ที่ไหน
ตีแวนจบจบไป
ตีขี้ ใช่ปะ
อืม นะครับ
อะไรครับเนี่ยเห็นเล็งเป้า
วิชามาร
กูจะรอดได้อย่างไร
พี จี ไง
ไม่มี
อ๋อ
ไม่มีอะไรเลยชีวิตนี้ Double intercept จีกา
ลากไปเสพว่ะ ลากเกียร์สามไปไม่มีชิวด้วย
อะไรมึงคนละเด็กแล้วเพื่อนเย็นๆไงจี
ไป
เลือกยิงหนึ่ง
ยิงรีไทายแล้วบายเหรอ
เพื่อนเลือกด้วยบายเลือกบายหนึ่ง
อืมบายเกียร์สอง
จีการ์ด
ตัวเดิมโนไม่ใช่ ทำอะไรได้
ชิวหกหมื่น
อัศนีข้าง
ไอ้มึงตัวเลสนี่หว่าไม่ได้ไม่ได้ ตัวเดิม
เลือกบาย
เท่าไหร่
ยี่สิบแปด
อ้าวกูเล่นอะไรเยอะวะเนี่ย สามสิบสี่สิบห้าสิบสอง สามลูก
สาม ออเดอร์ขีออข้าง
ไอ้ลบคลิปนี้ที่กูรู้สึกกากกัน
สามขี
เท่าไหร่อ่ะ
ยี่สิบสาม สามสาม
สามสาม สามเจ็ด
ผ่าน กูจะตายแล้วรู้สึกกากอะไรวะ
ไลท์เอ็กเซลทู
เดี๋ยวมันก็เอาของกูไปหมดละ
จริงมันเสียเปล่าฟรีเกินไปอ่ะ
อืม
กูเนี่ยคอนโทรล ไตร
โอเค ตัวเดิม <laughs> เล่นอยู่ตัวเดียว
ต้องปิดแล้วเว้ย จี แปด แล้วสองสี่หกเอา
ใช่เหรอโมย ไอ้โมย คิมโม ตัวเดิม
ไม่ไป จงโอหายไปไหนหมดวะ
แปดใบ มือกระจอกอยู่
ขอบ้านหนึ่ง ปิ้วไงจี
มีเท่าไหร่มีนับให้ สี่ สิบได้จั่วสอง ใบ
ได้หรอ
อืม
สิบเองเหรอน้อยยังไง
สิบเอง ใบมือสองใบเหรอ
ใบมือสองตัวสอง ไม่น่าเอาตัวนั้นไปเสพเลยกูชีวิต
อืมไปสิบสองอ่ะ ไม่
ไปเลยทุกคน
ทำไมไม่คอมตั้งแต่แรกวะหรือเพิ่งจดได้
เพิ่งอยู่ได้เมื่อกี้เลย
<laughs> โคตรแย่ ถ้าถ้าไปตอนนั้นนะ
เออได้มือได้ห้าพันเองไม่เป็นไร
ก็ก็พลังเหรอ
คาราบาหนึ่ง ใบมือหนึ่ง อือใบนี่โซชาร์จ
เฮ้ย ไปนี่เลย มาแล้ว ยาโซเคาน์เตอร์ชาร์จ
เดี๋ยวก็ใส่ฟินิกไม่เอาฟินิกกา
ใส่ไม่ได้ ถ้าใส่ต้องเห็นต้องบายเห็นบายแล้วต้องต้องกระโดดเลย
เออ แวนแก ยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้า
ปล่อยจบแล้วเนี่ย ตีไม่เข้าเลยสองอัน
เออ ใช่ไหม
ก็แย่แล้วพวกมึงเลย
ปล่อยที่
เอาดี
เออ
คีแวน มานี่
โอเค รอจั่ว เฮ้ย
เฮ้ยแพ้ได้ไงวะทำไมไม่เล่นทำไมต้องเล่นตัวนี้วะ
ตัวเล่นไม่มีเฮียดูดิ ตัวเตะกาดก็ไม่มี
ไม่ต้องเตะ
เฮียกระจอกไม่หาย พลังก็ไม่ถึง
เอาเหรอ
อืมลุกไม่ได้
ว่า เกือบแย่
อืมร้องนะหอบหืดเลย ค่อนข้าง ค่อนข้าง ปวดหัวอยู่ เดเมน เมกาโคโลนีเดเมนก็ปวดหัว
ทำไม
เฮียเลสไม่ได้ ใช้เทคบอเรลไม่ได้โดนจับเลสหมดแล้ว
ทำไมอ๋อโอ้
ไม่ต้องใช้อะเอาแอนตี้
ไม่ต้องใช้ตีตีไปมันก็ตายเองอ่ะเมกาโอ้โห
เด็กปัญญาอ่อน แม่งโกงที่แม่งน่ารำคาญครับสุดเลย
แต่มันต้องหาตัวอะไรให้ได้นะ
อืม ไลท์แกหลอก จ่อที่ไหน
มีฟอยล์ก็พอแล้ว
จะได้ฟอยล์บอกว่าแกหลบ ภาวนาให้โอลอดมึงได้แล้วกัน <laughs> ดิคลอนอ่ะ ต่อไปเล่นอะไรดีวีอ่ะ
มีเหรอ
ปิด